สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สาวดำได้เลขด่วนมาจากแม่ย่าบางบทนะคะ ก็เลยรีบเอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันได้ได้ได้เห็นกันได้ได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ก็เลยรีบเอามาบอกนะคะ เพราะเลขในสวนธรรมก็ถ้าได้มาจากพ่อปู่แม่ย่าหรือจากอาจารย์ที่ส่งมาให้นั้นสาวดำก็จะรีบบอก เอฟ ซี นะคะ ให้เพื่อที่ให้ เอฟ ซี นั้นได้ไปหาซื้อนะคะ ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ อันนี้ก็เลขของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ก็รีบเอาลงให้นะคะ จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ทันนะคะ อาจารย์แมวค่ะ นะคะ ได้มาแล้วนะคะ อาจารย์แมวนะคะอย่าลืมนะคะ สูตรของสาวดำ สูตรเป็นสูตรที่เมื่องวดที่แล้วก็เข้านะคะ เก้า ห้าเก้าสี่ สาวดำตัดออกไปนะคะ สาวดำตัด ตัดให้เหลือ ยี่สิบ ตัวก็ยังเข้านะคะ นั่นแหละเวลาดวงมา ตัด สามสิบห้า ตัวตัดเหลือ ยี่สิบ ตัวก็ยังเข้านะคะ งวดเมื่อกี้นี้ ห้าเก้าสี่ นะคะ งวดนี้ไม่ตัดนะคะ งวดนี้ไม่ตัด ลองดูนะคะเราซื้อในเว็บ อ่า หกประตู ซื้อตัวละ ยี่สิบ บาท ก็มีกำไร ก็ยังมีกำไรหมื่นกว่าบาทนะคะ นี่เราก็พูดกันตามตรงเนาะ เราซื้อในเว็บในบ้ามันเนาะ อืม เดี๋ยวนี้เขามีแต่ซื้อกันอย่างนั้นแหละท่านผู้ชม นะคะ ท่าน ท่านแคปไว้นะคะ กรุณาแคปไว้ค่ะ ซื้อไม่ซื้อแคปไว้ดูค่ะ ว่าจะเข้าอีกไหมงวดนี้นะคะ อ่า ในตัวเลขสูตรสามตัวนะคะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะมาหรือไม่มาแคปไว้นะคะ อ่า อันนี้ก็อาจารย์พลกทมค่ะ อาจารย์พลกทมให้สวยนะคะ เลขของอาจารย์พลเนี่ย แล้วก็น้อยตัวด้วยนะคะ น้อยตัวด้วยของอาจารย์พลกทมนะคะ ท่านก็ให้เป็นประจำนะคะ อาจารย์พลกทมนะคะสำหรับเลขของอาจารย์สิงห์เล่าขาวก็ให้มานะคะ หลายๆท่านก็ยังทวงถามอยู่ ขออาจารย์สิงห์เล่าขาว เอ๊ะ ให้ลงไป แม่สาวดำให้ลงไปตั้งสามคลิปแล้วนะ ของอาจารย์สิงห์เล่าขาวน่ะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวน่ะ งวดนี้เห็นคุยเหลือเกินนะคะ ดู เรามาดูกันนะคะ คุยมา โอ้ย โทรศัพท์คุยมานี่ เมาแอะ เมาแอดเลยค่ะ บอกว่า คันบ่ถือให้ดีดหำมาเลย <laughs> สาวดำหัวรอจนท้องกดท้องแข็ง สาวดำว่าจะอัดเอาเสียงแกอยู่ก็เลยไม่ได้อัดนะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นคนตลกอยู่แล้ว เมาอย่างเดียวกับเมาเช้าเมาค่ำเมาเย็นนะคะอาจารย์สิงห์เหล้าขาว นะคะสมชื่อค่ะว่าเป็นสิงห์เหล้าขาว ให้เลขแม่นนะคะงวดแรกก็เข้าสามตัวงวดที่สองก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ คาแต่เมางวดที่สามให้มาเข้าสามตัวอีกงวดนี้งวดที่สี่นะคะอาจารย์สิงห์เหล้าขาวเนี่ย พิจารณาดูนะคะ <laughs> คอยดูนะทั้งงวดนี้เข้าของแกเข้าสามตัวแล้วมามีเข้าสองตัวบนล่างอีกเนี่ยโอ้ย สาวดำมาแล้วสิ มาหอดเฮียนสาวดำบนละเบิ่งซ่ง เราบ่มาหยังดอกนอกจาก มาขออีขาวน้อยแน่ซั่น ขออีขออีขาวน้อยแน่นะอัน สาวดำเนี่ยว่าจังซี่ล่ะอันที่เพิ่นสิขอ นะคะ แคปไว้นะคะดูว่าของอาจารย์สิงห์เหล้าขาวนี่ จะไม่ตรงกับเลขสาวดำเลยนะคะ เลขสาวดำงวดนี้จะไม่มีสอง ไม่มีเจ็ดไม่มีแปดแต่ของอาจารย์สิงห์เหล้าขาวนี่มีแปดนะคะแล้วก็มีเจ็ดด้วย นะคะถ้าไม่มีแปดไม่มีเจ็ดก็ตรงกับเลขสาวดำนะคะ นี่ยังยังหกห้าเจ็ดตรง หกศูนย์สี่อย่างเงี้ยแล้วก็ ห้าศูนย์หกห้าหกสี่ อย่างเงี้ยนะคะมีแค่นั้นแหละที่ตรงกับเลขสาวดำนะ เพราะว่านอกนั้นจะมีเจ็ดมีแปดนะคะเลขของอาจารย์ สิงห์เหล้าขาวนะคะ พิจารณาดูนะคะ <laughs> พิจารณาดูค่ะ พ่อปู่คำดีนะคะ พ่อปู่คำดีให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ค่ะ พิจารณาดูให้ดีนะคะของพ่อปู่คำดีนะคะ เลขก็สวยเหมือนกันนะคะ ห้าหกแปด สามห้าเก้า เลขสองตัวจะมีสามห้าหกแปดห้าเก้าเท่านั้นเองนะคะ มีแค่นี้ นะคะ วันนี้แม่สาวดำก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นค่ะ อา อาการมึนหัวก็ไม่มีแล้ว ไอก็นิดเดียวนะคะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นเลขของอาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์เลขลับ ดูนะคะชอบก็จัดเลยนะคะ ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจชอบจัดเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยโทรศัพท์เขาขึ้นมาว่าอัปเดต เขาขึ้นมาว่าอัปเดตนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮา ไปอัปเดตนี่เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดบ่เป็น คือว่าอัปเดตว่าจั่งซั้นน่ะเฮ็ดจั่งใดน้ออีพ่ออีแม่ เฮ็ดบ่เป็นเนาะเพิ่นว่าอัปเดตว่าซั่นอิหยังเนาะอัปเดตนี่นะ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องอ่ะ อาจารย์สอใจเย็นค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อาจารย์สอใจเย็น นะคะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อย พิจารณาดูนะคะของพ่อปู่ปู่ชุมแพค่ะ ของปู่ชุมแพนะคะ เราชื่นชอบเราจัดเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจนะคะจัดเลยนะคะ เลขสวยนะคะของปู่ชุมแพนะคะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ ว่าท่านชื่นชอบ นะคะตัวเลขมีหลายสำนัก ของสาวดำก็ได้มาตามนี้นะคะ ฮัลโหลจ้าเดี๋ยวสักครู่โทรกลับไปนะคะ ค่ะ เราก็พิจารณาดูนะคะ เอาตามที่เราชื่นชอบ แคปเอานะคะ ปู่ชุมแพค่ะ อาจารย์สอใจเย็นนะคะ ของอาจารย์สอใจเย็นนี่โอ้มีแปดทั้งนั้นเลยนะคะมีแปด มีแปดมีเจ็ด เลขจะตรงกับของสาวดำก็จะมีสี่ศูนย์เจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าศูนย์สี่ เท่านี้เองค่ะ มีสามหางเองนะคะที่ตรงกับสาวดำ อาจารย์เลขลับ ของอาจารย์เลขลับ นะคะ พิจารณาดูนะคะของพ่อปู่คำดีจ้ะ อาจารย์สิงห์เล่าขาวนะคะ พิจารณาดูค่ะ แคปเอาเลยนะคะ เรียกอาจารย์แมวน้ำนี่ก็สวยนะคะวันนี้ แคปเอาเลยนะคะเดี๋ยวนี้สบายนะคะ ใช้แคปเอาเนาะ เดี๋ยวนี้ แคปเอาเลยอ่าสมัยก่อนโอ้ยต้องเตรียมกระดาษปากกาจดแล้ว <laughs> สมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละแคปเอา งวดนี้นะคะ อย่าขอย้ำนะคะแคปไว้จ้ะ นะคะ แคปไว้ เลขสวยนะคะเลขอาจารย์พลกทม ถ้าพูดถึงตัวสาวดำสาวดำชอบ เลข เลขของอาจารย์พลกทมนะคะ แล้วก็ตรงกับเลขของสาวดำด้วยนะ หกศูนย์ห้าแล้วก็สามศูนย์หกอยู่ไหนอ่ะ หกศูนย์ห้ามีไหมหลังสาว หก นี่นะอันนี้นะคะ ตรงเนี้ยก็สามศูนย์สามหก แล้วก็อะไรนะหก หกศูนย์ห้าอยู่ใส่ละ นี่นะคะหกศูนย์ห้า นี่ นะตรงด้วยตรงกับของสาวดำเลย นะคะ อ่าพิจารณาดูค่ะ ชื่นชอบพิจารณาดูได้เลยนะคะ แล้วเลขนี้ก็เหมือนกันค่ะ เลขของแม่ย่าบางบทนะคะ เลือกดีๆนะคะดูดีๆนะคะ แต่ในในสติสาวดำบอกว่าไม่พลาดแน่ในงวดนี้เลขในส่วนธรรมนะคะ คิดว่าต้องปังแน่นอน นะคะ พูดถึงแม่ย่าศรีดาจันทร์สาวดำก็ ท่านบอกว่าท่านไป ท่านไปจำศีลนะคะแม่ย่าศรีปทุมมาท่านก็ไป นะคะแต่ท่านบอกว่าถ้ามีอะไรจำเป็นให้ จุดธูปแล้วก็อาราธนาท่าน นะคะ ก็สาวดำก็ ไม่อยากรบกวนท่านแต่ท่านให้เข้าทุกงวดนะใช่ไหม ผิดงวดเดียวใช่ไหมท่านให้สี่งวดเข้าสามงวดใช่ไหมแม่ย่าศรีดาจันทร์ เนาะ นี่ค่ะแม่ย่าบางบทนะคะแม่ย่าบางบทนี่อยู่ที่สวนธรรมนะคะที่ท่านอยู่ที่ จอมจอมปลวกที่อยู่เลยห้องน้ำไป หลังเก่าที่อยู่ติดกับกอไผ่นะคะนั่นแหละแม่ย่าบางบทท่านอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ ในงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี ของสาวดำมีโชคมีลาภทุกคนขอให้ท่าน จงมีโชค ได้เงินเทวดา มาปลดหนี้ปลดสินบ้างมาจิตมาใช้จ่ายในครัวเรือนบ้างนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีวันนี้วันพระนะคะ สาวดำก็ เมื่อคืนนี้ก็สวดมนต์ชุดใหญ่เมื่อเช้านี้อีกนะคะ แล้วก็ตอนเย็นสักหน่อยก็จะต้องสวดมนต์แล้ววันนี้วันพระวันที่ห้า นะคะ ห้าสิงหาคมสองห้าหกห้า วันที่สิบหกก็เป็นวันที่ เลขรัฐบาลไทยออกขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ท่านโชคดี ร่ำรวยมีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้ให้ลูกให้หลานเหลือไว้สร้างบุญสร้างทานสร้างกุศลผลบุญตลอดไป นะคะ